สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกันหลังเลิกงานนะคะ เซ็กซี่แม็กกำลังจะล้างหน้านอนนะคะ วันนี้เราจะมาล้างหน้ากันนะคะ ไม่เห็นเกงในใช่ไหมโอเค เลิศเลิศ ตึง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  โอเคค่ะ มาล้างหน้าอย่าให้เสียวเวค่ะ เราใช้นี่ค่ะ เอส เค ทู ตัวนี้นะคะ เป็นแบบ Treatment Cleansing Oil นะคะ นี่เป็นตัวทดลองนะคะ ก็ชโลมเลยค่ะ ชโลมไปทั้งที่หน้าอย่างนี้นะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ เราใช้ผลิตภัณฑ์ตอนนี้พี่พิมพ์เปลี่ยนมาใช้ เอส เค ทู เกือบทั้งเซตแล้วค่ะ สองสามชิ้นที่เพิ่งมาถึงนะคะ ดูสิคะ โอ้โห เลิศมากเลยค่ะ เดี๋ยวจะเห็นนม เออค่ะ ใช้เยอะอยู่นะ พี่พิมพ์อ่ะ เธอเห็นความน่ากลิ่นของฉัน โอ้ my gosh ที่จริงก็ไม่อยากจะล้างโชว์หรอกค่ะ แต่คือว่ากลัว กลัวน้องแฟนคลับคิดถึงนะคะ ถ้าไม่ชอบก็บอกนะคะ พี่พิมจะได้ลบคลิปนะคะ หลังจากดูไปสักพักหนึ่งนะคะ ค่ะ ทีนี้เราก็เปิดเป็นน้ำเนี่ยค่ะ ธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะ นิดๆแล้วก็ แล้วก็ล้างมันออกค่ะ ดูค่ะ ของก็ดีจริงๆนะคะ เอส เค ทู ค่ะ พี่พิมพ์แปรงฟันแล้วนะคะ ไม่ต้อง ไม่ต้องสนใจพี่พิมพ์จะแปรงหรือไม่แปรงเลยพี่พิมพ์แปรงก่อนนะคะ พี่พิมพ์ไม่อยากจะแปรงฟันโชว์นะคะ เข้าใจไหมคะ เห็นไหมคะ ดูสิคะ หลังจากล้างหน้ามานะคะ หลังจากเสร็จทีนี้นะคะ เราก็จะมา เช็ดด้วยตัวนี้ค่ะ Clear Lotion ของ เอส เค ทู นะคะ ตัวนี้ก็จะมี Placenta อยู่นะคะ เราก็เช็ดมันไปค่ะ ทุกทีพี่พิมพ์จะใช้ครีมโฟมล้างหน้าของ Shiseido ใช่ไหมคะ แต่วันนี้เราก็เปลี่ยนมาลองใช้อีตัวทดลองดู เห็นไหมคะ สะอาดดีมากค่ะ เช็ด เช็ดคอกรุบกริบนะคะ โอเคนะคะ เสร็จทีนี้ เราก็จะลงตัวนี้ค่ะ เป็น essence นะคะ มี placenta เหมือนกันค่ะ โอเคค่ะ เราก็อย่างนี้ค่ะ ปะไปทั้งหน้าทั้งคอนะคะ ตบไปนะคะ ให้มันซึมค่ะ เห็นไหมคะ หน้าพี่พิมพ์จะขาวมาก สังเกตจากคอแล้วก็สีผิวได้เห็นไหม เพราะว่า เอส เค ทู ค่ะ เสร็จทีนี้พี่พิมพ์ก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ Ceramination นะคะ ครีมของ เอส เค ทู นะคะ ตรงนี้เราก็ทามันลงไปนะคะ แต่วิธีการทานะคะของอีตัวเซรั่มตัวนี้ เป็นตัวครีมตัวนี้นะคะ เราต้องลงคอด้วยค่ะ เพื่อความ matching ของสีผิวนะคะ ตรงนี้ค่ะ สามีมายืนดูค่ะ สามีมายืนดูนี่ค่ะ เราก็ทำการรีดขึ้นอย่างนี้นะคะ วิธีคอทาครีมตัวนี้นะคะ แล้วก็ไล่ค่ะ ไล่ขึ้นไปอย่างนี้นะคะ จนถึงขมับค่ะ เขาบอกมาค่ะ ค่ะ แล้วก็ทีนี้หน้าผากก็วนค่ะ แล้วก็ไล่ขึ้น แล้วช่วงที่เรารอให้ครีมซึมเข้าหน้านะคะ เราก็มาทาลิปสติกค่ะ ยี่ห้อ No Name นะคะ Don't worry about it ของถูก ปากเลยดำ แล้วตอนนี้ยังรอครีมอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งจาก เอส เค ทู นี่ก็เป็นตัวนี้ค่ะ Facial Lift ตัวนี้นะคะ เลิศมากค่ะ แล้วก็บีบใส่นะคะ เสร็จที่ไม่เห็นเกงในใช่ไหมคะ โอเคค่ะ เราก็ลงอย่างนี้เลยค่ะ ทุกทีมันจะต้องให้ครีมแห้งซึมนิดนึงนะคะ แต่ตอนนี้พี่พิมพ์แบบว่านี่ค่ะ แล้วก็อย่างนี้ค่ะ เห็นไหม น้อง เอส เค นีค่ะ แล้วก็ครีมใต้ตากำลังมาเขาเห็นนมไหมไม่เห็นนะ โอเค good ค่ะ สาวสองพันปีค่ะ just moment ค่ะ แล้วก็ตรงนี้พี่พิมพ์ใช้ครีมตัวนี้เป็นลงคอนะคะ ของ Shiseido เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะคะ Bio Performance นะคะ ลงคอค่ะ การลงครีมนะคะ เคล็ดลับของพี่พิมพ์คือว่าเราต้องลงใน area ด้วยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคอมันจะเหี่ยวนะคะแล้วก็ลึงขึ้น อย่างนี้ค่ะ เหนียงจะได้มี โอเคค่ะ The last one ตอนนี้พี่พิมพ์ต้องใช้ของอีตัว Bio อะไรนะ Shiseido อยู่นะคะ เป็นตัว Bio Performance นะคะ สามีทำท่าจะยิงจะฆ่าตัวตายว่า ฉันเหนื่อยกับเธอเหลือเกินก็ทาอย่างนี้ไปค่ะ ค่ะนานๆที่จะเห็นหน้าสด ค่ะนี่ก็เป็นขั้นตอนเล็กน้อยๆแล้วก็ก่อนนอนเราก็ต้องดื่มน้ำสักขวดหนึ่งนะคะเพื่อความผิวของเราอย่างเงี้ยโอเคค่ะบ๊ายบาย น่ากลัวมาก